คุณผู้ชมเชื่อมาเห็นยิ้มยิ้มอย่างเงี้ยในใจเหนื่อยแสนจะเหนื่อยเลยรู้ป่ะ มันเหนื่อยมาจากตั้งแต่เราฉลองครบรอบเก้าปีตลาดสดสนามเป้าคุณผู้ชมค่ะโอ้โหวันนั้นยังกระจับปูใส่กระด้งแต่ละคนนี่อายุอานามโอ้โหยังซนอยู่เลยอ่ะ
แล้วตะโกนเท่าไหร่ก็ไม่ชนะเสียงพวกเขา
เออ
คุณผัดไทยเนี่ยเข้าใจว่าใส่ถ่านอะคาไลมา
ห้ามห้ามแล้วดึงแล้วอะไรแล้วโอ้พลังเยอะ
งานวันนั้นนะที่ออกอากาศไปอ่ะเข้าไปเช็คใน
เป็นไง
Facebook Fanpage ของเรานะคะแฟนๆบอกว่าชอบอยากให้จัดอีกไม่ไหวนะคะไม่ไหว
ชอบไหมชอบไหม
แล้วก็ Happy Birthday รายการมาด้วยขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ นั่นแหละบางคนยังเขียนมาสมัครเป็นแฟนพันธ์แท้อยู่นะคะเดี๋ยวต้องบอกก่อนคุณผู้ชมค่ะว่าเราได้คนที่เป็นแฟนพันธ์แท้ที่จะออกไป eating eating eating
ที่ไหนอะใช่มีแล้วได้แล้วนะ
ได้เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ติดใจอยู่คนคนหนึ่งคุณผู้ชมค่ะหยิบขึ้นมาอ่านข้อความและสะดุดตามาอ่านซิเพราะเขาเขากินถึงกินถึง
คุณเคนการเค เอ เอ็น การเนาะ
คุณการค่ะ
การฐานิกาเอ่อเป็นภาษาอังกฤษนะฮะเขียนมาให้ตลาดสดสนามเป้าว่าดูทุกวันอาทิตย์เลยใช้รอเรือสะกด
ค่ะ นี่ก็ขยายอีกสิมันตัวเล็กขนาดนั้น
ถ้าไม่ดูคืนวันอาทิตย์นอนไม่หลับการชอบดูตอนที่พี่ตุ๊กกี้สอนพี่พี่เต้นหัวเราะท้องแข็งหมดเลยชอบมากๆเรื่องที่ดีที่สุดคือเรื่องเจ๊หนูเหมียวทำผมทรงหน้า หน้า หน้าอะไรอะ
ก็อ่านสิมันของคุณน่ะ
เธอว่าเขาสะกดผิดไหมอะ
ไม่ผิดเขาเขียนหน้าหมาชัดๆเลย ชอบเจ๊หนูเมียวทำทรงผมหน้าหมาทุกวันอาทิตย์ ที่ดูแล้วฮ่าฮ่าฮ่าอยากให้เจ๊หนูเมียวทำผมหน้าหมาเปิดหน้าผากขึ้นด้วย หมายถึงว่าเปิดหน้าหมาขึ้นนะคะ อ่า
บ้า ฉันก็เปิดบ่อยไปทำไมที่ที่ปิดนี่ไม่ใช่เพราะว่าหัวล้านหรืออะไรเพียงแต่ว่า
ตายแล้ว พอใจ เป็นคนชอบหน้าหมา
ไม่ใช่
หน้าม้าหน้าม้าหวังว่าคุณการคงจะพอใจนะคะกับสิ่งที่เจ๊หนูเมียวทำให้ พูดถึงของดีราคาถูกอยากจะขอแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักกับหนูนิดค่ะ
มาเล
มาค่ะ
ยมานี่มานี่มานี่
หนูนิดสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่นี่นี่
ทำไมเขาเป็น
น่ารัก หน้าตาน่ารักอย่างนี้ต้องบอกว่าจากโครงการดีๆค่ะจากกระทรวงพาณิชย์ค่ะที่อยากจะคืนความสุขให้กับคุณผู้ชมทุกๆจานให้กับประชาชนทุกๆคนนะคะคือถ้าเห็นร้านอาหารที่มีป้ายแบบนี้ค่ะ
นี
ป้ายแบบนี้นี่ป้ายแบบนี้นะคะ
่ บังเจ๊หนูแหม่มซะ
ไม่เป็นไรค่ะอยากให้บังค่ะ <laughs> ป้ายนี้นะคะชื่อว่าหนูนิดพาชิมค่ะก็รีบเดินเข้าไปเลยคุณผู้ชมขาจะซื้อจะกินอะไรก็แล้วแต่เลยต้องบอกว่าอาหารนั้นราคาถูกและดีราคาตั้งแต่ยี่สิบห้าบาทถึงสามสิบห้าบาทเท่านั้นเองนี่
ถูกปะล่ะรับรองค่ะว่าถูกสะอาดดีอร่อยแน่นอนงานนี้ต้องไปฟังท่านบุญยฤทธิ์กัลยาณมิตรอธิบดีกรมการค้าภายในพูดถึงโครงการนี้ค่ะ
ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ มาทดลองโครงการร้านอาหารหนูนิดพาชิม ที่กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์จัดร่วมกับกรุงเทพมหานครนะครับก็เพื่อแสดงให้พี่น้องประชาชนเห็นว่าร้านที่ถูกสะอาดดีแล้วก็อร่อยเนี่ยมีอยู่จริงๆในราคาอยู่ระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า บาทนะครับแล้วก็โปรดสังเกตสัญลักษณ์หนูนิดพาชิมเป็นรูปแม่ครัวยิ้มหวานข้างหน้ามีจานไข่ดาวนะครับเห็นตรงไหนแวะเข้าไปทานได้เลยในกรุงเทพมหานครนี่เราก็มีอยู่ประมาณถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ร้านนะฮะซึ่งเกินเป้าหมายไปเยอะเลยเดิมทีตั้งใจไว้แค่ หนึ่งพัน ร้านแล้วก็ต่างจังหวัดเนี่ยก็ยังขยายตัวไปเรื่อยๆตอนนี้มีประมาณ สี่ถึงห้าร้อย ร้านใน ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับนอกจากนี้ก็อยากจะขอเรียนเชิญผู้ประกอบการร้านค้าอื่นๆนะครับที่สนใจจะเข้าร่วมโครงการหนูนิดพาชิมนะครับก็ติดต่อสมัครเข้ามาที่กรมการค้าภายในได้นะครับ
เป็นยังไง อิ่มจังตังเหลือเหลือนะคะต้องบอกว่าเห็นไหมเห็นไหมตังเหลือนะคะของดีราคาถูกมีจริงในโลกนี้แล้วนะคะ
ได้ อ่ะก็นี่เลย
หนูนิดเดี๋ยวเราลอยกระทงกันนะคะก่อนจากกันวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะเราจะลอยกระทงร่วมกันนะคะแล้วเจอกับเราได้ใหม่กับตลาดสดสนามเป้าอาทิตย์หน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอามาหนูนิดมาหนูนิดมา
ค่ะ สวัสดีค่ะเอาไปลอยกระทงกัน ตัวใหญ่
ระวังนะคะระวังนะคะเดี๋ยวหนูนิดตกกระเบน
อ่ะอยู่ตรงหัวมุมนี่แหละเต้นไปหนูนิด
อาเป้าเชิญเป้าอธิษฐาน
โอ้โหเอาจริงละเอาจริง
นั่นแหละเออเป้าอธิษฐาน
เอาเลยอ่ะ
โพลิพัทจัดให้